อ่ะฟังนะ ผมจะพูดว่า โอ้พวกเราจะฟังรู้เรื่องเลยนะ It's all start at home. Parents need to bring their children up to the thoughtful and considerate. This has started from a very early age, encouraging them to share and not to be selfish. เห็นไหมศัพท์ที่ครูสอนมาทั้งนั้น selfish โอเค But then the school is really important in bringing them into society and getting children to think more widely about society and the social responsibility. Yeah, I think school should organize some volunteer program where children can work with disabled people or older people so that they are learning to help people who need help in society. พอเห็นภาพอยู่เนาะไม่มีการแปลเป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับ อันนี้ไม่มีภาษาไทย <laughs> เป็นภาษาอังกฤษหมดอ้าวคราวนี้ฝั่งเขาจะบอกว่า มันเป็นการเริ่มต้นอยู่ที่บ้านนะพ่อแม่ต้องนำลูกของเขาทั้งหลายเนี่ย ในเรื่องของความคิดในเรื่องของความเห็นเห็นอกเห็นใจผู้อื่นคือ thoughtful ปรับความคิดเขา considerate เขา ซึ่งมันจะต้องเริ่มจากทุกช่วงวัยตั้งแต่ในเด็กๆ early age อายุต้นๆ early age encouraging ต้องกล้าที่จะให้เขาได้แบ่งปัน share แล้วก็ not selfish ไม่เห็นแก่ตัว but then
อืม
the school โรงเรียนจะต้องสำคัญเหมือนกันจะต้องนำเรื่องนี้ เอาเข้าไปฝึกเขา และให้เด็กๆเขาได้ widely society อยู่ในสังคมที่มีความรับผิดชอบ social responsibility คือความรับผิดชอบทางสังคม social responsibility uh, I think school should organize some volunteer program ฉันคิดว่าโรงเรียนควรมีโปรแกรมแบบอาสาสมัครให้นักเรียนได้รู้จักไปทำงานอาสาสมัครแบบไปอาสาน่ะเออแบบแบบนั้น ซึ่งเด็กๆจะสามารถทำงานร่วมกับเช่นคนพิการ disabled people or older people คนแก่
แล้วก็ people
older people so that they are learning to help people เขาทั้งหลายจะได้เรียนรู้การช่วยคน
order
ผู้ซึ่งต้องการความช่วยเหลือ need help in society society คือในสังคม society อ่าครูอ่านอีกหนึ่งรอบฟังนะครับ It's all start at home. Parents need to bring their children up to be thoughtful and considerate. This had to start from a very early age, encouraging them to share and not selfish. But then the school is really important to bringing them into society and getting children to think more widely about society and the social responsibility. I think school should organize some volunteer program where children can work disabled people or older people so that they are learning to help people who need help in society.
เข้าใจแล้วนะครับ เนี่ยพวกเรารู้เลยกัน ฟังรู้เรื่องเลยเห็นไหมเป็นยังไงฝรั่งก็จะอ่านเขาก็จะอ่านเร็วประมาณนี้แหละครับ อืมนะครับ ไม่ยากนะครับ เห็นไหมเราก็รู้เรื่องรู้ราวปลูกฝังเด็กให้ considerate ให้มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น considerate not selfish ไม่เห็นแก่ตัว แล้วก็ help อ่า disabled people คนพิการ แล้วก็อ่า older people คนคนแก่
ใช่ค่ะ
ให้เขารู้จักการแชร์แบ่งปันเป็น volunteer เป็นอาสาสมัคร
สมุ
volunteer volunteer นะครับ
เป็น
เห็นไหม
Volunteer
อืมเนี่ย volunteer volunteer เห็นไหมพวกคุณสุดยอดเลย หลักสูตรของคุณนี่ประยุกต์ที่สุด วิจัยที่สุดเลยนะครับครูโทนี่ให้แบบประเภทว่าแหวกเหวเลย ไปทุกอย่างเลยนะครับ เราต้องดูนะครับ พอฟังเรื่องนี้เป็นยังไง คุณวัน ฟังเรื่องนี้เข้าใจยังที่ครูพูดเมื่อกี้ที่แปลให้ฟังเข้าใจยัง
ใช่ค่ะอาจารย์เข้าใจ
อ่า เราต้องเข้าใจ
ถ้า
thoughtful ให้ปลูกฝังความคิดเขา
ถ้าประเทศไทยได้
ให้เขามีความคิด thoughtful คิดเป็น
ใช่
to be thoughtful เป็นคนที่คิดเป็น and considerate มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น
โอ้
เห็นไหม early age early age คืออายุตั้งแต่อายุอายุต้นๆเด็กๆ early age อายุตั้งแต่ต้นๆนะครับ แล้วก็ให้มันแบบ not selfish ไม่เห็นแก่ตัวทุกแบบเราต้องฝึกทุกทุกช่วงวัยนะครับ ทุกช่วงวัยนะครับ ตรงนี้ไม่ได้เน้นหรอก แต่ว่าอยากเล่าให้ฟังว่าศัพท์ที่ครูสอนมันมีเยอะอยู่ เห็นไหมที่ครูพูดมา คนแก่คนพิการมันก็รู้หมด เห็นไหม considerate selfish เห็นแก่ตัวครูก็สอน not selfish เห็นไหมมันก็มีมาหมด เราก็ต้องดู age อายุ early age early ต้นต้น the end of month ปลายเดือน the middle month กลางเดือนก็สอนก็มาปรับใส่เห็นไหมมันไม่ได้มีอะไรเลยภาษาอังกฤษอ่าสรุปแล้วที่ครูพูดมาครูยังจะมาพูดเราเองได้นะเนี่ยพวกเราพูดได้ไหมที่ครูพูดมาสรุปเป็นภาษาเราได้ไหม
อืม
ได้ครับคงยากไปยากไปใช่ยากไปนะครับ
อืม
ยากไปนะ แต่ไม่เป็นไรพวกเราต้องก้าวมาให้ถึงจุดนี้ เราจะสุดยอดเลยเราต้องเป็นอย่างนี้นี่คือต้องก้าวมาให้ถึง นี่คือ skill ของภาษาที่ไปไต่ไต่ระดับไต่ไปไต่มันลงมาก็ไต่ใหม่ มันลงมาก็ไต่ไต่ไปนะครับไต่ไปนะครับเป็นยังไงความสนุกมันได้ไหมวันนี้ สนุกไหมวันนี้
สนุกค่ะสนุก
ได้อยู่นะ อ่า ได้นะ ความสนุก เห็นเห็นภาพที่จะพัฒนาตัวเองไหมคุณนิยม อ่า เห็นไหม society คือชนชั้นในสังคม society อ่านให้มันถูก บางคน society คือสังคมในสังคม ชนชั้นในชนชั้นสังคม society อ่า society เห็นไหม
เอ็ด
อืมนะครับ นะ ให้เราครั้งนี้ครูจะให้การบ้านพวกเรานะครับ การบ้านให้เรา
อ๋อ
เดี๋ยวครูครูจะส่งเรื่องให้แอดมินส่งเรื่องไปให้ให้อ่านแอดมินจะส่งไปให้พวกเรานะครูจะถ่ายลงไปให้พวกเราหนึ่งเรื่อง ให้เราไปอ่านทำความเข้าใจดีๆเราจะมาถกกันในเรื่องนี้ เราจะมาถกกันในเรื่องนี้ ให้คุณไปอ่านนะทำความเข้าใจดีเราจะมาถกกันนะครับ
แล้ว
มาถกกันเขาเรามา discuss กัน
ค่ะ
discuss ก็คือเรามาเรามาอธิบายกัน discuss In our class ในคลาสเรา
อ่า
เราจะมาอภิปรายกันแล้วให้ครูเลือกเรื่องใน
เอวคุณนะพี่น้อง
ลองสอบนะครับปาเลสไตน์ ไม่ยากครับศัพท์ที่เราเรียนมาทั้งนั้นเดี๋ยวครูจะส่งให้หนึ่งเรื่อง แล้วแล้วแอดมินจะส่งให้แล้วก็ไปอ่านพยายามอ่านครั้งหน้า เราจะได้เจอกัน